สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ DIY เอ่อ ripped jeans กันนะคะหรือว่ายีนขาดนั่นเองคือจะเห็นว่าฝั่งนี้นะคะจอได้ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยกำลัง on process นะคะกำลังทำอยู่ก็อาจจะเสร็จไปแล้วบางส่วนค่ะเดี๋ยวจอจะมาทำให้ดูว่ามีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนทำยังไงบ้างนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็ง่ายมากเลยค่ะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายก็จะมีกรรไกรนะคะแล้วก็มีแหนบแค่นั้นนะคะ โอเคค่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะจอร์จก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่า เวลาทำอันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเลอะเทอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีพื้นที่นิดนึงนะคะแล้วก็หลังทำอย่าลืมทำความสะอาดบ้านด้วยแล้วก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าเอ่อ เรียกว่าไงอะไม่มีสมาธิอะแบบสมาธิสั้นอะไรอย่างนี้นะคะจอร์จแนะนำไว้เลยว่าอย่าทำดีกว่า <laughs> ขอให้ข้ามไปนะคะเพราะอย่างฝั่งเนี้ยเมื่อคืนจอร์จใช้เวลาทำทั้งคืนเลยนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเพิ่งตื่นมาเช้านี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำต่อนะคะโอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาดูก่อนว่าเราต้องการให้ยีนของเราเนี่ยขาดตรงไหนบ้างอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยจอร์จเอ่อได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนนี้ก็คือว่าจอร์จเนี่ยจะพยายามแบบให้มันมีเส้นๆแบบนี้นิดนึงแบบไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าเราจะได้โชว์พื้นที่เรียวขาของเราได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการตัดนะคะตัดแบบนี้เลยชึบชึบแบบนี้นะคะเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วก็กะเอาว่าเราอยากจะได้การขาดมากน้อยแค่ไหนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าช่วงไหนที่เราอยากให้มันแบบโหว่เป็นช่องแบบนี้นะคะเราก็จะทำการตัด แบบนี้นะคะเห็นไหมใช้กรรไกรเนี่ยคือตัดตรงนี้ออกไปเลยให้แบบมันกลายเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าตัดเอาสี่เหลี่ยมตรงนี้ทิ้งออกไปเลยนะคะมันก็จะเป็นช่องโหว่เหมือนตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนไหนที่เราต้องการเก็บที่มันเป็นเส้นๆแบบนี้ไว้นะคะเราก็จะทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ แล้วก็หลังจากที่เราตัดแล้วก็ดีไซน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใช้แหนบนะคะในการดึงเดี๋ยวจะจะ สอนวิธีดึงนะคะก็คือว่าเอ่อให้ เอาตรงนี้ออกก่อนชืบแบบนี้นะคะแล้วก็วิธีการดึงเนี่ยเราจะเก็บด้ายสีขาวแบบนี้ไว้นะคะแล้วก็ เราก็จะใช้แหนบนะคะค่อยๆดึง ชืบแบบนี้เห็นปะคือเราก็จะดึงเอาด้ายที่มันเป็นสีน้ำเงินนะคะออกมา ขั้นตอนนี้อาจจะต้องแบบว่าใช้สมาธินิดนึงนะคะแล้วก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะกว่าจะดึงออกมาจนหมด หลังจากที่สมมติว่าเราดึงตรงนี้ออกไปหมดแล้วนะคะมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ค่ะมันก็จะเหลือแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาแบบว่าตัดแต่งกันนิดนึงอย่างเช่นอันนี้นี่ ก็คือว่ามันขาดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตัดออกไป คือไม่ต้องทำสวยมากนะเพราะว่า เอ่อยีนขาดเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่แบบเซอร์เซอร์นิดนึงนะคะแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้แล้วก็บริเวณนี้นะคะจะเห็นว่าช่วงขอบๆเนี่ยเราก็สามารถแบบว่าใช้แหนบนะคะดึงให้มันดูแบบดูเซอร์เซอร์ให้มันให้มันดูไม่เห็นว่าแบบมันเป็นรอยตัดอะไรเงี้ยค่ะประมาณว่าแบบเอ้ยมันฉีกเองแบบเออไม่ได้ตั้งใจให้มันขาดอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็จะมาดึงตรงนี้ให้หมดเลยนะคะแล้วก็จะเห็นว่า ตรงนี้ด้วยนะคะ คือก็จะเหลืออีกเยอะอยู่นะคะจนถึงตรงนี้เลยแล้วแต่ว่าเราอยากให้มันขาดมากน้อยแค่ไหนก็คือขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเราเลยแล้วก็ความต้องการของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะชิคชิคคูคูก็เพื่อนๆอย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะง่ายๆที่บ้าน สองพัน เสร็จนะคะถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเอ่อมีสมาธิดีพอนะคะก็ลองทำดูเพราะว่ามันก็จะได้อะไรที่แบบว่า นึกออกปะว่ามันเป็นแบบเป็นสไตล์ของเราแบบเราอยากให้ขาดมากน้อยแค่ไหนก็คือจัดไปวันนี้จอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้จอด้วยนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะบ๊ายบาย